ประกาศผลรางวัลของน้องๆระดับประถมศึกษากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาของการประกาศผลรางวัลของน้องๆในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ จะเป็นใครกันบ้าง มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ รางวัลชนะเลิศการนำเสนอทางวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ เอ็น เอส เอ็ม เจ เอส ไอ หมายเลข เอช ศูนย์ ศูนย์ หก เอช ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เอช ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เอช ศูนย์ หนึ่ง สอง และ เอช ศูนย์ หนึ่ง สาม ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งห้าคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังความรู้สึกของผู้ได้รับรางวัลกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวิทยวัฒน์ ศรีวัฒนากร เป็น เอ็น เอส เอ็ม Junior Science Influencer ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทางอพวช มากเลยนะครับ ที่ได้มีการจัดสรรหากิจกรรมดีๆ ให้กับเด็กๆเนี่ยได้ร่วมสนุกแล้วก็ร่วมเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับ รวมถึงเนี่ยก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผม ทำให้ผมได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆมากมาย ที่ผมไม่เคยได้มีโอกาสเข้าร่วมมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆใหม่ๆ การได้ฝึกการนำเสนอ การตัดต่อคลิปวิดีโอ เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และก็อีกมากมายเลยนะครับ ถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยจะมีสถานการณ์โควิดทำให้ไม่สามารถรับรางวัลได้จากทางอพวช นะครับ ทางอพวช เองเนี่ยก็ได้มีการส่งมอบถ้วยรางวัลนะครับ ให้ผมถึงบ้านรวมถึงเกียรติบัตรครับ ต้องขอขอบคุณทางอพวช และพี่ๆทีมงานทุกคนมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ